เหมืองหยกถล่มในเมียนมา ติดใต้ดินกว่า 20 ชีวิต เกิดเหตุสลดในเมืองพะกัน รัฐคะฉิ่น ทางตอนเหนือของเมียนมา เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา กำแพงของเหมืองหยกพังถล่มลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว มีคนติดอยู่ใต้ดินอย่างน้อย 20 คน จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างผู้เสียชีวิตได้แล้ว 2 ราย และยังไม่แน่ชัดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะหยุดที่เท่าไหร่ เพราะบางแหล่งคาดว่าอาจเกิน 10 ราย บ้านเรือนใกล้เหมืองได้รับความเสียหายหลายหลัง เจ้าหน้าที่เมียนมากำลังเร่งค้นหาและช่วยชีวิตผู้ที่ยังรอดอยู่ใต้ซาก อุบัติเหตุในเหมืองแบบนี้เคยเกิดขึ้นบ่อยในเมียนมา โดยเฉพาะในพื้นที่เหมืองหยกที่ขาดมาตรการความปลอดภัย เห็นแบบนี้แล้ว เราคงต้องตั้งคำถามว่า ชีวิตแรงงานเหมืองควรปลอดภัยกว่านี้ไหม ถ้าคุณอยากรู้ความเคลื่อนไหวต่อจากนี้ กดติดตามไว้เลยครับ เราอัปเดตให้ทุกวัน